ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วทำไม iron golem ไม่เกิดวะ มันไปเกิดข้างล่างเหรอ ไม่ชัวร์แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ของในตัวก่อนนะ part นี้ part ที่เท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปจดชื่อ part ที่หลัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปจดทีหลัง เสียงพวกนี้มันเสียงดังดัง เดี๋ยวของไปเก็บก่อนแล้วกันนะ เราว่าจะทำเตาเผาใหม่แบบเตาเผาดีดีเพราะต้องเอาทองอะไรพวกนี้มาเผา ฮะ เตาเผาแบบใช้ hopper อะ hopper อยู่ไหนหมดวะ โห อุตส่าห์เก็บของดีๆ แต่ก็ยังหาของไม่เจอ เจริญพรนะโยมนะ Holy fuck นี่มันเตาเผา โอเค สภาพตอนนี้งั้น ทำยังไงดีวะ คิดไม่ออกแบบจะจัด ฮะ iron golem ไม่เกิดกูมันต้องมีปัญหาอะไรแน่นอน เราฟาร์มของมาค่อนข้างเยอะนะทุกคน เราแอบไปเล่นนอกรอบมา นี่ไงกูว่าแล้วไอสัตว์ มึงต้องอยู่แถวนี้ เดี๋ยวกูจัดการมึงแน่ แต่ว่าธนูยังไม่พร้อม ต้องใช้ธนูหลายนัดในการฆ่ามัน ก็ว่าอยู่ทำไม iron golem ไม่เกิดเลย part นี้ถ้าให้เดาน่าจะเป็น part ที่ 14 นะทุกคน เดานะ เราต้องการ furnace กับอะไรพวกนี้แบบเป็นเตาเผา auto ซึ่งมันจะไม่ได้ EXP ซึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่สนใจอยู่แล้ว ไม่ได้ XP ก็ไม่สน ขอให้มันเผาสะดวกสะดวก ตอนนี้มันไม่สะดวกแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 โอเค ฮึบ ต้องใช้ประมาณนี้ 1 2 อันก็พอมั้ง เอามาเผื่ออีกอันนึงแล้วกัน โอเค 3 อัน เราต้องใช้เตาเผาด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ฮะ เตาเผา ไว้ตรงไหนดีวะ ถังขยะทิ้งไว้ก่อน เราไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้เตาเผา ชึบ เราต้องการ เฮ้ย อ๋อ NPC ทำฟาร์มอยู่ เราต้องการนี่ ให้ของมันเข้าข้างบน อันนี้จะเป็นของที่เราเผา ฮึบ แล้วก็ข้างๆตรงนี้จะเป็น อ่าฮะ โอเค ทำไมมันไม่ติดกันวะ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ติดกันสิ เสียง NPC ดังไปปะ วิดีโอไม่ใช่ Music and Sound ก็ไม่นะ โอเค เท่ากับตรงนี้เราก็ต้องใส่พวกชุดทองเข้าไป ประมาณนั่นแหละ ชึบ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 ชุดซองไปใส่ไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องใส่อะไรที่มันใช้เผาเนาะ พวกนี้ก็ได้นะ ไม้อะไรพวกเนี้ย บอกแล้วฟาร์มของมาเยอะ ชึบชึบ อยากเอารอยเผาก็ใส่เข้าไปตรงนั้นแหละ นี่เนี่ย เรือเผาแม่งเลย เผาได้อยู่ ฮึบ ฮึบ รู้ว่าเผาได้ โอเค ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องมีที่ดูดของด้วยเวนเอ้ย โคตรจบอะ เอามาก่อนสิ ฮัลโหล ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ไม่นิดอะเยอะเลย เวน เฮ้ยหยุด โอ้โห เราต้องมีที่ดูดของออกมาด้วย แม่ไอเวน ดีนะเอาทำ hopper มา3อัน โอเคต้องทำใหม่ เฮ้ย ในนี้หวังว่ามันจะโอ้โหเผาทำไมเนี่ย โอเค ต้องมีกล่องข้างล่างนี้ด้วย กล่องหายไปไหนหมดโอเค กล่องอันนี้ hopper ตรงนี้โอเค ให้ของมันเดี๋ยวทำแบบนี้ดีกว่า โอเคให้ของเข้ากล่องตรงนี้ งงว่ะ มันจะงงนิดนึงอย่างนี้แหละเรื่องปกติ ก็ furnace ไว้ข้างบนนี้ furnace ไว้ข้างบนนี้ ฮึบ ก็จิ้มข้างๆมันอีกทีหนึ่ง นี่โอเคจิ้มข้างๆมันแล้วก็จิ้มข้างบนมัน โอเคใช้ได้ แล้วเราก็ทำการ อย่างนี้ใช่ไหมถูก อันข้างๆนี่จะเป็นเชื้อเพลิงเนาะ ข้างบนก็เป็นพวกทองอะไรปกติโอเค อันนี้ก็เป็นเชื้อเพลิง นี่แน่นี่แน่ ธนูโง่ๆเข้าไปด้วยไป โอเคมันเผาแล้วมันจะดูดเข้านี้ใช่ไหมไปดูซิ ตาเอ๋นั่นแหละแบบนี้แหละที่ต้องการ แล้วพวกพืชกูไว้ไหนหมดวะ ฝากไว้นี่แล้วกันงงกับของจริงๆของกูเยอะมากเยอะจนงง ทรายเราไม่ได้ไว้นี่นี่หว่าทรายอ๋ออยู่นี่ ของเละเทะไปหมด ไม่ได้เล่นสักพักแล้วงงง เดี๋ยวค่อยไปฆ่า iron golem นะ iron golem รอก่อนแป๊บหนึ่ง เราต้องซ่อมดาบแล้วด้วยเนี่ยดาบจะพังแล้วเนี่ย โอเคท่านลูกธนูเก็บติดตัวไว้สิสักนิดนึง เรามีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเนี่ย แต่จะพังละหลายอันเนี่ยดาบ diamond นี่ก็จะพังแล้วไม่มีซ่อมด้วย โอ้ต้องใช้เลเวลในการซ่อมถ้าเราอยากจะซ่อมไอ้ดาบบ้านี่เราต้องใช้ไม้ ฮึบแต่พวกนี้เอาไปแลกดีกว่า ขอเอาไปแลกสักนิดนึง ต้องการ emerald เดี๋ยวเราให้ดูทุกคนเรามี emerald เยอะมาก เอามาจาก ไหนก็เอามาจากนั่นแหละพูดอะไรเนี่ย ฮึบ โอเค ฮึบฮึบ ฮึบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ทำไมของมันไม่ครบวะเราน่าจะแลกได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เก็บไว้พอแลกได้อยู่ ฮึบฮึบ ไปแลกของกันดีกว่าเราอยากได้ emerald เยอะกว่านี้เพราะว่าที่ enchant เรามีของค่อนข้างเยอะเราอยากตีบวกชุดเกราะให้มันแบบ ให้มันฮารูฮาลาไปเลยอ่ะอันนี้ ผลผลิตก็ยังดีเช่นเคย เสียนี่เนี่ย นี่เนี่ยกิ่งไม้มันดีอย่างนี้แหละ ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะฮ่าฮ่ามาล่ะ ชึบชึบยังไม่ตันอีกเหรอถามจริง ตันได้แล้วมั้ง มันก็เยอะเกิน ยังไม่ตันอีกอะถามจริง ฮึบ นี่แน่ ฮัลโหล คุณพี่ควรจะของตันได้แล้วนะครับ กูทำอะไรร่วงลงไปหรือเปล่า ขอเดินขึ้นไปตรงนี้หน่อย เออ ไม่ได้เลเวล อ๋อฮะ ฮะ ยังไม่ตันอีกเหรอ ไม่ครับ เริ่มเล่นเรื่อยเปื่อยแล้วนะ เราต้องเตรียมของเยอะอะทุกคน เพราะว่าเราต้องไปสำรวจ jungle เออ เราบอกว่า part นี้เราจะมาทำไอ้นี่นี่หว่า ใช่ใช่ใช่ทำฟาร์มฟักทอง ซึ่งฟาร์มหลายที่ก็ไปได้สวยดี ฮึบ อันนี้ชึบ ต้องทำหลายอย่างจังวะ อย่างแรกที่นึกออกต้องทำอะไรเอ่ย ใช่ ซ่อมดาบก่อน ซ่อมดาบก่อน ดาบ looting ของเรา ดาบ looting โอเค craft ก่อนไหมหึไม่ craft แล้วมันจะใช้ได้ไหมล่ะ นี่เนี่ย แล้วทำไมอันนี้มันไม่ทำงานนะ เผาเสร็จหมดแล้วเหรอ บ้า ไวไปเปล่า เออวะ หมดแล้ว เผาไว้ไว โอเค เราต้องใช้ Anvil ในการซ่อมดาบนะ ถ้าเอาไปซ่อมในตัวปกติ Enchant หาย ไม่เสียเลเวล แต่ Enchant มันจะหาย อันนี้โอเค ซ่อมดาบเรียบร้อย โอเค สภาพในตัวก็ไม่มีอะไรเสียหายตอนนี้ ต้องทำอะไรต่อวะ งงชะมัด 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 ชุดเกราะ กันไฟอยู่ มี protection ไหม feather falling อุ๊ย ได้ protection 3 protection 3 feather falling โอ้โห mending looting ไว้ก่อน feather falling มันได้2ขั้นหรือเปล่า รองเท้านี่ต้องเป็นรองเท้าที่ซ่อมประจำแน่เลย โอเค รองเท้า feather falling ก่อน ตกจากที่สูงไม่ตาย โคตรโก้ fire protection นี่ feather falling ได้ชั้นปะ feather falling โอ้ นี่แจ๋วตกจากที่สูงแทบไม่เจ็บแล้วนะเราอะ แต่เลเวลกูเหลือ9ฮัลโหล เลเวลเหลือ9แล้วก็ protection เอาไว้ทำไมใส่ไม่ได้อะ เลเวลไม่พอเหรอ protection iron leg ทำไมอะ เลเวลไม่พอแน่เลย ต้องขึ้นไปฟาร์มอีก โอ้ เลเวล ตอนนี้ก็ตกจากที่สูงไม่เจ็บละ แต่สภาพนี่นะ เอาเป็นว่าเราทำตรงนี้เสร็จแล้วที่เหลือเราก็ทำตามภารกิจเราได้แล้วล่ะ เรารู้สึกเหมือนมีหลายอย่างให้ทำมากเลยทุกคน แต่ว่าเรานึกไม่ออก อือฮึ เรายังบ่มีเลเวล เออ มีซากกระดาษอะไรพวกนี้ไหม เออ ไปแลก NPC หน่อยดิ NPC แม่งกรี๊ดแตกแล้วมั้ง ไม่มีอะไรให้กูมาแลกแล้วดิ อือฮึ ต้องทำอะไรต่องง part นี้เป็น part ที่ค่อนข้างเลื่อยเปื่อยนะเลื่อยเปื่อยแบบเลื่อยเปื่อยมากเพราะกูแทบจะไม่รู้เลยกูต้องทำส้นตีนอะไรต่อ โอเคเรามีเมล็ดฟักทองแล้ว4อันถ้าจำไม่ผิดนะต้องเอาอันนี้ไปด้วยเพื่อแคะฟักทอง ฮึบฮึบ ฮัลโหลโอเค อือฮึ ถึงเวลาทำฟาร์มแล้วทุกคน ผ่านไป9นาทีไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลย โอเคมี29 torch ก็มีเหลือเฟือเราต้องฆ่า iron golem ด้วยธนูนี่ตี enchant มาค่อนข้างดี power 3เนี่ย แต่ว่ามันจะเริ่มไม่ดีละ นี่เนี่ยเรามี redstone แล้วซึ่งเป็นข้อดีแต่ว่ายังไม่ได้แลกมาเลยไอ้พวกนี้ยังไม่ค่อยได้แลกของกับพวกมันเท่าไหร่มันน่าจะขยับไม่ได้นะ ขอบคุณที่มึงขยับไม่ได้ถ้ามึงขยับได้กูคงตายไปนานละ นี่ธนูกูแรงธนูกูแรงเป็นไงล่ะ ธนูกูแรงแต่เวลาซ่อมมันก็แพงเหมือนกันแหละ โอเค เราจะทำฟาร์มเป็น auto ก็ดีนะแต่ว่าของยังไม่พร้อมทำ auto ฟาร์ม manual ก่อนแล้วกันถึงจะอยากทำ auto แทบตายเอ้ยเดี๋ยว อยากได้ฟาร์ม auto จัง เรื่องมากนะกู โอเคฟาร์มนี้ได้เรื่องอยู่โอ้ยมีเต็มเลย เราจะใช้ที่นี่แหละลืมเอาดินมาไอเวน ขอบคุณนะ ดินมีข้างล่างนี่ไง โอ้โหลืมทุกอย่างที่จำเป็นงั้นแลกของก่อนแล้วกัน part นี้ดูเหมือนจะไม่สำเร็จตามสูตร มีภารกิจหลายอย่างอย่างเช่นแลกอันนี้ ก็มันน่าแลกอ่ะ พูดจริงๆมันได้เลเวลเยอะเพื่อจะได้ตีบวกชุดเกราะไง ฮึบ นี่เนี่ย หวังว่าจะแลกได้หมดนะกระดงกระดาษเนี่ย เผื่อไม่หมดด้วย แล้วทำไมมันโอ้โหเวรเลย กระดาษอะมันไม่เข้าตัวไปแลกก่อนแล้วกันปล่อยแม่งไว้งั้นเลย แล้วกลับมาเจอกันทุกคนขอแลกของก่อน ใช้เวลานานอยู่เพราะว่าเรามีไอ้นี่เยอะด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเอาพวกนี้ไปใช้แล้วเราแลกของมาเรามี emerald ค่อนข้างเยอะถามว่าเราจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมเราจะไปแลก redstone เพื่อที่เราจะทำฟาร์มพวกนี้เป็นฟาร์มอัตโนมัติกันใช่เราต้องการให้มันเป็นฟาร์มอัตโนมัติแล้วก็เอาซากไอเนื้อซอมบี้นี่จะไปแลก NPC ด้วย เกิดสิ ทำไมยังไม่เกิดอย่าบอกนะไปเกิดที่อื่นฮึบ โอ้ครับปกติก็ได้ คนปรุงยาอยู่ไหนครับพี่โอเคเอาเนื้อซอมบี้มาแลกแล้วจ้า ฮึบ เราต้องการให้นายอัปเกรด ฮึบ จะตันไหมน่ะ มีแววตันอยู่ แล้วทำไมมาแลกได้ดีจัง โอเคตันละ เราต้องการ redstone จากนายเป็นจำนวนมาก ฮึบ เคแม่งตันโคตรจบ ได้ lapis ด้วยเหรอเหมาะกับการเอาไปตีบวกเลยนะ ไอหมอนี่ให้อะไรกูน่ะ ดูเหมือนจะทำ piston ได้ไม่กี่อันเองนะ งั้นทำเป็น observer ก่อนไหมก็ยังทำได้ไม่เต็มที่อยู่ดี ไอหมอนี่รับแลกอะไรวะอยากซ่อมดาบจังดาบไว้ที่หลังแล้วกัน อยากทำอันนี้เพิ่มอะ แลกของไม่คุ้มเลยพี่ ได้ redstone มาทำ piston พอได้อยู่แต่คิดว่าทำอย่างอื่นไม่ได้ทำอย่างอื่นไม่ได้คืออะไร observer ไง observer น่าจะต้องใช้ของที่มาจากเขาเรียกว่าอะไรวะ Nether observer อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ฮึบ เอารายการของไม่มีออกได้ไหม โอเค observer ไม่ใช่ติ observer พิมพ์ยังไงวะ block observer อะ ที่มันหน้าตาเหมือนคนอะ เอ๊ะ คนตีนกูปะเนี่ย Dropper Dispenser กูไม่เชื่อว่าเวอร์ชันนี้ไม่มี observer นะ ฮัลโหล น่าจะยังไม่มีจริงๆด้วยแหละ เดี๋ยวขอเปิดเน็ตดูแป๊บนึงดิ โอเค จริงๆด้วยแม่งต้องใช้ Nether Quartz งั้นเรายังทำฟาร์มพวกอัตโนมัติไม่ได้ piston ตอนนี้ก็ยังไม่จำเป็น กูต้องทำฟาร์มแบบ manual ไปก่อนตอนเนี้ย manual แบบใช้มือล้วนในการเก็บเนี่ย โอ้โห แค่นึกก็ขี้เกียจละ ไม่เป็นไรทำฟาร์ม2แบบก็ได้ ตอนนี้มีเลเวลพอสมควรอยากตี protection เข้าไปสักที่จัง protection 3 โอเค ลองตีเข้าไปในชุดเกราะแล้วกันนะ protection protection ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ กูไม่เชื่อว่ามันจะใส่ไม่ได้ iron level ไม่พอเหรอ มันไม่ใช่เลเวลไม่พอ อันนี้มันใส่ไม่ได้เนี่ย แบบเนี้ย อันนี้จะพังเหรอวะ protection ไฟ protection กับ protection ธรรมดาใส่ไม่ได้ งงว่ะ แล้วถ้าเป็นอันเนี้ย เดี๋ยว ก็ได้นี่ แต่นี้แม่งมีตีบวกแล้วไอสัตว์เสือกไม่ได้ อะไรวะ protection protection 3 แล้วถ้า2อันนี้ตีบวกกันนะไอสัตว์ไม่ได้ งงมาก แล้วถ้าทำแบบเนี้ย มันก็ออกมาเป็นชุดเกราะโง่ๆอันหนึ่ง Fire protection โอ้โห มันใส่ protection แล้วกัน Fire protection ใส่ โอ้โห ไอเวน เรื่องเยอะซะด้วย แต่ละคน protection โอเค เน้นใส่ protection ก่อน เพิ่งรู้มันใส่รวมกันไม่ได้เนี่ย โอเค protection 3 ไม่สน กูมี feather falling แล้วตอนเนี้ย กันไฟ feather falling หมวกเป็น fire protection ช่างแม่ง กูเอาดินไปแล้วเรียบร้อย น้ำพอหรือยัง โอเค ไม้เผื่อใช้งาน เพื่อที่จะทำฟาร์มข้างล่าง redstone ยังมีไม่พอต้องไปตะลุย Nether อีกแล้วนะ สภาพกูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วนะ ลืมเลยว่าถ้ามี golem คุณก็รอดครับพี่ อุปกรณ์เอามาไม่ครบว่ะขาดอย่างหนึ่ง จอบไงพี่ ขวาน จอบ โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรตอนนี้กระโดดลงจากที่สูงดูเหมือนจะไม่เจ็บด้วยแต่ยังกันไฟไม่สุดว่ะอยากจะกันไฟกับเขาอยู่เหมือนกัน เลเวลพอมีนะ ไอชุดเกราะเพิ่งรู้ว่าบางอย่างแม่งตีรวมกันไม่ได้ เราเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะจะได้ไม่เปลืองพื้นที่มาก เราจะปลูกฝั่ง เดียวสิ ถ้าปลูกตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้ก็ต้องเป็นนี่นี่ งงว่ะพูดตรงๆงงชิบหาย ชั้นนี้มันก็จะดูแคบๆนะถ้าเราทำชั้นนี้ ถูกต้องมันจะดูแคบเหี้ยๆนี่แม่ แต่ก็ ช่วยไม่ได้แล้วนะ ฮึบฮึบ โละชั้นนี้ออกก่อนแล้วกัน ฮึบ ขวานมาไอ้ขวานไม่ต้องกลัวพังกูแลกใหม่ได้ ดินดินดิน ดินเป็นชั้นนี้แล้วกัน เว้นระยะหน่อย ต้องตีพื้นเนี่ย พื้นนี้ต้องใส่ดินเยอะๆเอามาเยอะป่ะเนี่ย2ชุดไม่พอหรอก ฮึบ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  โอเคตรงนี้เราก็ต้องใช่กระโดดลงมา ต้องตีเป็นดินเหรอวะตรงเนี้ย คิดว่าไม่น่าใช่ กูต้องการน้ำมากกว่าดินอีกตอนเนี้ย คิดไม่ออกว่ะ คือสภาพฟาร์มอะไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงเพราะจำได้ว่ามันต้องวางน้ำที่หนึ่งด้วยถูกไหม ก็ถูก น้ำที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น เอ๊ะ ตรงนี้ควรเป็นไม้แต่ช่างแม่มันก่อน เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนพื้นเป็นดินเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เฮ้ยมันเหนื่อยเลยเว้ยถมมันแค่หนึ่งชั้งเนี่ยเราโกยดินข้างล่างมาถมข้างบนนิดนึงซึ่งตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องคิดแล้วแต่ว่าเราจะไปเอาบล็อกอื่นก่อน เลิกเฮ้อสักทีได้ไหม กูรู้พวกมึงเหนื่อยแต่พวกมึงไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมพวกมึงถึงเหนื่อยแค่โดนขังอยู่ในคอกเฮ้ย โอเค เหล็กมีพอประมาณสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คืออะไรวะ เอา slab ไงพี่เพราะเอาจะไปวางน้ำฮัลโหล5 อันพอไหมไม่พอหรอกจะบ้าเลยไง5 อันน่ะ โอเค smooth stone slab จุบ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  นี่เนี่ย ประมาณนี้37 อันเหลือเฟือแล้วแหละ ไปดีกว่า ถึงเวลาทำฟาร์ม part นี้ก็คงมีแค่ทำฟาร์มนี่แหละ ฮึบ กูได้มีฟาร์มดีๆกับเขาสักที ยังเคืองใจอยู่ทำไมชุดเกราะ Fire Protection ถึงใส่กับ Protection ไม่ได้ เฮ้ย ถึงมันจะโกงเกินไปวะ ตรงนี้ต้องเป็นน้ำเหรอเราต้องเลือกสักทางหนึ่งงั้นเราเอาจากฝั่งนี้แล้วกันเราอยากให้ตรงไหนมันเป็นยังไงเราก็ต้องคิดให้ออกสิ ฮะอยากตรงนี้อยากตรงนี้อยากตกแต่ง ฮึบฮึบฮึบ ตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จึ๊บจึ๊บ อือฮึ ตรงขอบควรจะเป็นน้ำนะเอาจริง คิดยากว่ะ จริงๆถ้าพื้นที่มันไม่จำกัดมันก็ คืออยากทำไงก็ได้ให้มันได้ผลผลิตเยอะที่สุดทำด้านไหนดีวะด้านนี้แล้วกันแนวดิ่งอะไรเงี้ย จะคุ้มเหรอเป็นแนวตรงเข้าไปงี้ดีกว่าปะทุกคนคงงงว่าไอ้ที่นี่มันพูดอะไรวะใช่เราก็งงอยู่ กูก็งงกับตัวเองมากๆมันต้องเป็นแนวเดียวกันสินะ งั้นถ้าเอาพื้นที่คุ้มๆเลยก็ ไม่ต้องคิดมากแล้วกันนะกูทำไปเถอะไอ้เหี้ยงงชิบหายเลยตอนเนี้ย ฮึบ ไหนแบบนี้สิแล้วก็ water lock มันก็จะได้แถบออกมาเป็นแบบ หนึ่งเอ้ยไอ้บ้า มันก็จะได้ที่ออกมา1 2 3 4 1 2 3 4อือฮึ แบบนี้ก็ไม่เลวนะ แต่แปลกๆว่ะ ยำแม่งเลยตรงเนี้ย จากได้เลี้ยงสวยๆจะได้เก็บง่ายๆไม่ต้องกลัวใช้น้ำไม่คุ้มหรอก โอเค4อันตรงนี้ก็ต้องเป็น1 2 3 4แล้วก็นี่วางสแลบซะหน่อย ฮึบ1 2 3 4โอเค หายงงละ ประมาณนี้ ก็วางน้ำลงไปแต่เดี๋ยวก่อน กูต้องมีน้ำ infinity สักทีหนึ่งไม่งั้นน้ำกูจะหมด นี่คือแบบสภาพตอนนี้ก็คือกะใช้พื้นที่คุ้มอยู่เหมือนกันนะ เจาะรูฮึบ ดีได้มีตรงนี้พอดีใช้ได้ ต้องไปเอาน้ำข้างบนอีก เฮ้ย เฮ้ย คุณงิชมัดทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้ นี่แน่ ดีรู้สึกหัวไม่โขกละสบายใจละ หัวไม่โขกแล้วจ้าแล้วเวลาจะเอาน้ำกูต้องเดินขึ้นลงเนี่ยนะ คงงั้นแหละ โอเค จริงๆทำไว้ข้างบนไม่ดีกว่าหรอ ไม่เป็นไรเดินขึ้นลงมันจะยากตรงไหนกันวะยากสิเอเวนเอ้ย ฮึบ โอเค1 2 3 4ที่ต้องทำตรงนี้จะเอาเป็น นี่ก่อนแล้วกัน ฮึบ8อัน1 2 3 4 5 6 7 8ในตรงบล็อกข้างบนนี้เราจะเอาเป็นอะไรดีวะ อือฮึ ช่างแม่งก่อนตอนนี้ยังงงอยู่1 2 3 4 1 2 3 4โอเคประมาณนี้แค่นี้ก็พอที่มันโตออกมาได้ก็ต้องเป็นตรงนี้ตรงนี้ต้องเป็นดินถูกแล้วถ้ามันเป็นดินคิดว่าพวกนี้น่าจะโตออกมาไม่เป็นดินมันน่าจะโตออกมาไม่ได้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ปีโป้ด้วยปีโป้บ้านมึงอะ แบบนี้ดีกว่า ตรงนี้ใช้ได้นี่มันมีน้ำตรงนู้นแล้วอะ ตรงทางเดินต้องมีท็อตหน่อยงั้นฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะ ฝากไว้ก่อน โอเคใช้ได้หมดใช่ไหม ถือว่าดี งั้นก็ต้องทำแบบนี้อีก ตรงไหนเนี่ยกูต้องนับเลย1 2 3ตรงนี้ต้องเว้น บังคับให้มันออกทางนี้เลยดีกว่า ตรงนี้ก็ต้องอยากให้มันเป็นแบบ ใช่ นึกไปนึกมาก็งงสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เหมือนกันนะ เป็นใครไม่งงมาวะกูอยากจะรู้จริงๆ ขนาดกูยังงงเลยน่ะกูงงชิบหายเลยเนี่ย1 2ตรงนี้1 2ฮะ ไอ้บ้างงชิบหาย งงจริงงงจัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะกูงงมาก เดี๋ยวมันเรียงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจอกัน ในที่สุดกูก็ได้รูปแบบที่กูต้องการละ มันก็คือแบบนี้นั่นเอง ฮึบ bone meal ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าเราหามาจากไหนฟาร์ม monster ไงพี่ skeleton เกิดกันเป็นว่าเล่นเลย bone meal แล้วก็เรามีซากดอกไม้จาก iron golem อีกมันก็เป็นไม่ใช่เรื่องแปลกที่กูจะมีของเยอะขนาดนี้ กูได้ทำฟาร์มให้มันเต็มสักทีได้แตงโมมันได้น้อยจัง กี่อันเนี่ยโอเคทำเมล็ดให้หมดเลย ทำเมล็ดให้หมดแล้วเราก็ไปแปะฝั่งนี้ ปึ๊บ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 เท่านี้ฟาร์มก็เรียบร้อย ถือว่าเสร็จเรียบร้อยละและตรงนี้ก็ ตัดเอาไอ้นี่ตัดแปะมัน เอาไอ้นี่ไปเลาะแล้วมันก็หน้ามันก็กลายเป็นแบบนี้แล้วเราก็ทำเป็นเอา jack-o'-lantern ก็คือทำให้มันมีแสงอะจะได้ใช้งานง่ายๆทางมีท็อตไม่ได้มีท็อตไอสัตว์ กูตีนมันอะ โกนส้นตีนซะแล้ว ไม่มีเมล็ดหน่อยโตเฉยเลย ฮึบ1 2 3โอเคเรียบร้อยหวังว่าคงจะไม่โตทับกันแล้วนะ ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สักพักฟาร์มก็คงเรียบร้อยแล้วแหละ บวกกับ map นี้ของแม่งโตไวอุ้ยโกนส้นตีนนี่ โกนส้นตีนซะด้วย ตรงนี้จะรอให้มันโตหรือใช้ให้หมดเลยวะ ทำไมมัน hitbox มันน้อยจังวะ โอ้โห โตต่อหน้ากูเลย อันนี้เป็นฟาร์มที่ยังไม่อัตโนมัติ ฟาร์มอัตโนมัติไว้ในอนาคต เพราะว่ายังไม่มี Nether quartz เลย นี่ไม่รู้ด้วยจะหาจากไหนเนี่ย ถ้ามันไม่มีก็คงต้อง manual งี้ไปเรื่อยๆ โอเค โตหมดแล้วมั้งใช่ฝั่งนี้โตหมดแล้ว เอ้ยเพิ่งโตเหรอเนี่ย โอ้ shit ปึ๊บยังไม่โตทับกันใช่ไหม โอเค รู้สึกดีว่ะที่เว้นไว้เพราะเผื่อจะได้ยืนข้างบนพวกมัน Hitbox มันน้อยไปไหมเนี่ย โคตรน้อยเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ขาดไปอันนึงได้ไง อ๋อ มันยังไม่โต เราต้องหาไฟมาแปะข้างบนวะ มันมืดเกิน มืดชิบหายเลยด้วย โอ้ hitbox แม่งโคตรน้อย โอเค ได้แค่นี้แหละ ไว้งี้แหละ แล้วเราต้องหาไฟมาประดับตกแต่งซะหน่อยกัน ซอมบี้ pigman แม่งเกิดอีกข้างบนเจริญพร ไปหาอะไรมาประดับหน่อยดีกว่า เหมือนถ้าไม่อยากเปลืองเหล็กเหมือนจะมีคนรับแลกตะเกียงอยู่นะ มีใครรับแลกตะเกียงไหมครับพี่ถ้า golem ไม่เกิดไง มึงเลยไม่ตายไง ถ้า golem เกิดมึงก็ตายไปแล้วไอ้เวร ไม่เหรอ ฝากไว้ในนี้หน่อยได้ไหมมีเยอะจังเลย ฮึบ ประมาณนี้แหละ ที่เหลือของเริ่มสเปซสปะแล้วนะ ก็ไม่แปลกเรื่องปกติ คนอย่างกูทำของสเปซสปะเนี่ย ตอนนี้ต้องทำอะไร ตกแต่ง เอา emerald มาก่อน ใช่ เราต้องตกแต่งข้างล่าง ตกแต่งข้างล่างให้3งวย สวยงาม ฮึบ รำคาญเสียงซอมบี้ pigman เว้ยเฮ้ย มีใครรับแลกตะเกียงมั่งครับ นี่ไง นี่ไง 1 2 3 4 5 6 7 8จะได้ไม่เปลืองเหล็ก ได้แค่นี้เหรอ แค่นี้ก็ได้ มีอีกไหม หมอนี่ก็รับแลก ได้กี่อันเอามาให้หมด ไม่มี ไอ้นี่มีอยู่ เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค เรียบร้อยละ ได้เลเวลด้วย นี่มันดีจริงๆเลยเนี่ย ได้เลเวลด้วย โอเค ถึงเวลาเอาไอ้นี่ไปตกแต่ง ถึงจะยังไม่รู้ก็เถอะว่ากูจะตกแต่งยังไงดี ไม่ต้องลงดิ ไม่ใช่ขึ้น ขึ้นมาทำไมเนี่ย บ้าหรือเปล่า ตะเกียงใช้ค่อนข้างบ่อยอะเนี่ย ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้เก็บเลย ก็สวยดีนะที่นี่ แต่ว่ามันมืดไปหน่อยอะ อยากให้สว่างกว่านี้จัง ข้างบนนี้ประดับได้ไหมอะ วางไม่ได้อะ วางไอ้นี่ไม่ได้ อยากจะแปะบล็อกอะไรสักอย่างจังเลย โอ้โห พื้นที่แม่งจำกัดจัดเลยวะ อันนี้เสือกโตไม่ได้ มีทอสอีก กูจะทำยังไงให้มันสว่างดีวะ วางห้อยลงมาไม่ได้ ทำอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่มันจะตลกนะ เฮ้ย งงว่ะ คือต้องให้มันเป็นมืดๆแบบนี้เหรอ ไม่เอาน่ะ ไม่สวยเลย กำลังดี ใช้ได้ แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะ อยากให้มีด้วย มืดมืดไอสัตว์ มืดชิบหาย กูอยากจะวางอะไรสว่างสว่างไว้จัง Monster เกิดบนนี้ไม่น่าได้แล้วมั้ง พวกนี้มันก็สว่างแล้วนะ วางไว้อีกแล้วกัน เอาสิ ไม่สว่างก็ให้มันรู้ไป มันก็สว่างชิบหายแล้วนะ ตรงกลางอะไม่สว่าง ตรงนี้อยากให้มีอะไรสักหน่อยจัง เสียสละอันหนึ่งไหม ไม่เอาอะ งกอีก เจริญนะ คนอย่างกูไอสัตว์เสือกงกซะอีก มันคงไม่เกิดแล้วแหละ ซอมบี้อะ แปะเยอะขนาดนี้มึงเกิดกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ โอเค ถือว่ามีผลผลิต พวกนี้ไว้แลก NPC ละ นี่มันเยอะจนขี้เกียจจะเก็บ โอเค part นี้ก็คงแค่นี้ทุกคน ซึ่งเรามีฟาร์มไอ้นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ดี เดี๋ยวแอบไปเล่นนอกรอบ เดี๋ยวทำชุดเกราะดีๆออกมาสักหน่อยดีกว่า แล้วเราไปลุย Nether กันต่อ เดี๋ยวแอบ enchant เอา แล้วก็พวกนี้มันไปแลกกับ NPC ได้อีกทีหนึ่งด้วย เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี สวยและชอบใจละ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยครับ บ๊ายบาย โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปฆ่ามันดีกว่า